อ๋อต้องมีตัวนี้ใช่ไหมครับ
ถ้ามีก็ดีครับ
อ๋อ
งัดเครื่องเสียง
ใช่ใช่ผมเคยมีนานแล้ว ผมคนที่โพสต์ในกลุ่มที่ถ่ายรูปพระอาทิตย์สวยๆครับ
อ๋อครับ ที่ผมที่ผมเอาไปเป็น
<laughs> เออ
เอาไปเป็นไอหัวเพจใช่ไหมคนละอัน
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่คันนั้นสีแดง
อ่ะเก็บก่อนครับ เดี๋ยวผมทำรถ
เฮ้ยมันเหมือนหักเลยเนาะ หักจากเขาใช่ไหม
ไหน
มันก็เป็นรูเดิมครับ
ไม่หักค่ะ
มัน เหรอทำไมมัน
นี่
ทำไมมันขี้เหร่จัง
<laughs> อันนี้คือของเดิมมันครับ
<laughs> อืม
ของเดิมมันก็เป็นพลาสติกแบบเนี้ย
อ๋อครับ
เนี่ยฝั่งนี้ก็เป็น
มัน มันไม่หักพี่แต่มันไม่ไม่ไม่เหลี่ยมไง
ใช่ครับ มันอยู่ข้างในมันไม่รู้จะทำสวยทำไม
เออ
ข้างในมันก็จะเป็นรอยแบบรอยสีไม่เท่าใช่ไหม
ครับ
สีไม่เท่าก็เอาตัวนี้เสียบเข้าไปเลยครับเหมือนเดิม
ตัวไหนครับพี่เดี๋ยวขอดู
มันก็จะมีแง่งมัน
อ๋อแง่งมันตัวกิบล็อกเนาะเข้าไปเลย ผมอยากทำโชคมากเลยอ่ะ
ครับเดี๋ยวหาเวลาให้ผมพักแป๊บนึงครับ ผมยังทำไม่ได้
ผมไปไอกาญจนบุรีมากลับมาหลังผมจะหลุดเนี่ย
ใช่ครับ ผมก็ไปต่างจังหวัดมาก็เละเหมือนกัน
เขาตั้งใจทำมาให้เป็นแบบนี้เนาะ
มองไม่เห็นเอส่องไฟให้เราหน่อย เอาหน้ามาด้วยไอ้ที่เธอหยิบไปอ่ะ
ได้มาเป็นร้อยเลยเหรอครับ ร้อย
สั่งเยอะมันจะได้คุ้มหน่อย
อืม ผมเห็นอยู่ใน Shopee เวียดนามแต่ <laughs> แต่เอามาไม่ได้หรอก <laughs> สั่งชิ้นเดียว
สั่งทีเดียวก็ได้ครับส่งมันก็ประมาณนี้อะครับงั้นคุณก็ต้องมารอ
<laughs> ใช่ผมนั่นอยู่
ไม่ได้ มันไม่ได้ถูกกว่านี้หรอก
ใช่ครับเข้าใจครับพี่ เราไม่เอาหรอก <laughs> เราสั่งชิ้นเดียว
เรามองไม่เห็นตรงนี้
เริ่มต้องลงมาเออ
อ๋อโอเคเจอละ มองไม่เห็นมันดำไง มันดำชนดำ
ให้มืออาชีพใส่ดีกว่า
อ่ะใส่เลย
อันนี้คือผู้ช่วยใช่ไหมครับระหว่าง
หลบยัง
อ๋อครับตาผมไม่ค่อยดีตอนกลางคืน
ระหว่างระหว่างพักฟื้น
ถ้าเป็น อืม ถ้าเป็นกลางวันนะผมเห็น แบบก็เป๊กใครก็ไปแค่นี้
จับไว้ก่อนนะป๊า
ได้จะไปจ้ะ อึ๊บไม่ได้หลุดแล้วหลุดอันนี้หลุด
อยู่ดีๆชิลจากเวียดนามก็ขายดีเฉยเลยเนาะ
ดีดดีๆไม่ได้เหรอ
คนก็หากันนะครับตัวนี้
ทีนี้เดี๋ยวน้องต้องต้อง
ครับ ครับ
นี่ไงมันติดไอ้ตรงนี้เอ้า
เออได้แค่นั้นเอง
เดี๋ยวให้เขาไปปรับเอาแล้วกัน
อ่าเดี๋ยวน้องไปปรับเอาเนาะ
อ๋อได้ครับผม
อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอเค
อันนี้คือตรงรุ่นของมันเลยเนาะไม่เหมือนกับที่แบบโค้งๆเหมือนไอ้พวกแกน
เมียเข้าแล้ว
ใช่
เอามาแปลงกัน
นี่คือตัวตรงรุ่นคือชิวเวียดนาม
ไม่ต้องขี่ไปถึงเวียดนามนะครับ ก็ได้ของนะครับผม
เอา นำเข้ามา
โอเค
คนเวียดนามมาส่ง
อ
เรียบร้อยครับอันนี้ใส่ห่อ
ื ม
อ่ะเดี๋ยวชิ้นนั้น
เอเอา
เรียบร้อยแล้ว
น้องเอามานี่พี่สวมให้
ครับ
อันนี้อันนี้ก็จะเป็นตัวเดิมมันเก็บดีๆครับ เวลาแกะก็ระวังตัวนี้ให้มันอย่าให้มันหักแค่นั้นแหละ
ครับ
วิธีแกะก็อย่างในคลิปที่ถ่ายไปเมื่อกี้
ตัวนี้มันก็จะเหมือนกับพวกไอ้ตรงนี้เนาะ
คล้ายๆกันดึง
ไอ้กิฟอะเนาะ
ดึงแน่นๆอ่ะ
ได้เลย ส่วนการขับขี่ก็เดี๋ยวไปลองเองเนาะ
คือ
มันจะรู้สึกเท่าไหร่ <laughs> ชิวแค่นี้
ชิวไม่รู้สึกมันแค่
เอาไม่ใช่
ใส่ไม่ให้ว่าขาดอะไรไปอย่าง
อ๋อ
สีเดียวกับของเธอไหม
เหมือนกันเป๊ะ
ก็อันนี้ครับเป็นชิวที่ติดมาจากบ้านแอดเรียบร้อยนะครับ งานดีนะครับงานจากเวียดกงเวียดนามนะครับ Honda Lead ทาราเบซ่านะครับ ก็คือชิวนี่แหละ สวยงามครับหนา หนาเลยแหละ ไปเทียบของกับพวก Lazada นี่แบบคนละเรื่องเลย นะครับวิธีการติดตั้งก็ดูจากที่ผมถ่ายให้ดูเมื่อกี้นะครับถอดชิวโครเมียมออก ใส่ตัวนี้เข้าไปง่ายๆนะครับผม สนใจก็ติดต่อนะครับบ้านแอดนะครับ Honda Lead หนึ่งสองห้าได้เลยนะจ๊ะ นะครับพี่นิสัยดีมากเลยนะครับคุยดีด้วยเดี๋ยวโอกาสหน้าผมจะไปเซ็ตโชคหน้ากับพี่เขารอให้พี่เขาหาย ป่วยพักฟื้นเสร็จก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำกันนะครับ มันก็จะขึ้นมาระดับนี้นะครับไอ้เรื่องความใช้งานก็คง ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกแต่เรื่องความสวยงามผมว่าให้เต็มร้อยเลย นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอีลุงนะครับ Honda Lead Elite ด้วยนะจ๊ะก็ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยรำคาญจริง